สวัสดีครับ วันนี้ ไม่รู้อยู่ชมผมอีกแล้วนะ บูม NEWXR แล้วคนก็ <coughs> ก็ห่างหายไปนานแล้วผมก็เป็นไข้แล้วทุกคนก็ อืม ไอ้ทำไมเสื้อมันขาดอย่างนี้นะมันก็มันก็ขาดนะทุกคนนะก็ ไปไปเวนั้นอีกไปเวคุณขอทานอีก อืมก็วันนี้เราจะมากิน กินเส้นอันนี้เป็นเส้นเหลืองนะทุกคนเนาะกินเส้นเหลืองบ้างเป็นของ เป็นอะไรวะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนยี่สิบบาทนะ อยากกินว่ะ แม่งหิวด้วย เดี๋ยวขออุ่นก่อนนะทุกคนมันเย็นด้วยไงซื้อมาแล้วซื้อมา ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว มันก็เย็นพอดีแล้วมีจุดแก๊สพอดีแล้วกระทะ โอ้โหกระทะนี่แม่งเดือดมาก โคลิวคิงกู เทปร่อนกูไปหมดแล้วจริงๆว่าจะหาเพื่อนกินด้วยแหละทุกคนแต่ว่า ไม่มีใครมากินด้วยนะ กินแม่งคนเดียวเลยก็มี แค่นี้เพื่อน ว้ายไอ้เหี้ยเกะยากชิบหาย แป๊บนึงแป๊บนึง จบ ใส่ อุ่น เดี๋ยวผมอุ่นก่อน เดี๋ยวผมอุ่นอุ่นก่อนแป๊บนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย โอ้ มันก็มีแค่นี้ทุกคน น้ำซุปมันแล้วก็ เส้นมันแล้วก็ เครื่องปรุงนะ มีแค่นี้แหละ เครื่องปรุงเดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นก่อน อ่าอุ่นก่อน อาจจะขออภัยหน่อยนะ เสียงไม่ค่อยมี เพิ่งหายนะ อยากกินอ่ะ คนมันอยากกินอ่ะขอโทษขอโทษ เอาเลย ต่อไปโอ้ น้ำซุปโอ้โห อร่อยแน่นอน โอเคนะครับ ปรุงกันเลยก่อน ปรุงยังไม่เสร็จ สูตรดั้งเดิมคือเก่า คือใส่พริกกับน้ำตาลนะแล้วก็นี่ ผมใช้นี่นะถ้าอยากให้อร่อยเนี่ยอันนี้สูตรใครสูตรมันนะ ถ้าอยากให้อร่อยนะอันนี้ก็ เหลือน้ำส้มสายชูนะผมไม่ค่อยใส่หรอก ใส่กินที่ร้านเลย ถ้าใส่กินที่บ้านไม่เอาโยนทิ้งแม่ง เอาละ เดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปทุกคน เห็นคนขอมาว่า เป็นมาม่าเผ็ดสีดำๆนะ ของมาเลเซียหรือเปล่า เห็นคอมเมนต์มาเหมือนกัน เดี๋ยว กดไลค์ไว้ทุกคนก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนทุกคน เดี๋ยวผมจะพาน้องบุญเหลือกินด้วย เออ ผม เออ รอชมเลยทุกคนก็คลิปหน้าก่อน เดี๋ยว โอ้ สุกแล้ว ไอ้เชี่ย แม่งเหมือนปลาร้าจังวะ เดี๋ยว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  โอเคครับทุกคน เดี๋ยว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  อ๋อ อ๋อ เอาเรื่อง ไอ้เหี้ยเอ้ย ฝนก็เพิ่งตกเสร็จด้วยนะคุณ หาอะไรกินก่อน ว้าว น่ากินมากทุกคน เดี๋ยว แกะแกะก่อน เส้นมันอืดหมดแล้ว นานเกิน ยี่สิบบาทก็ไม่ได้เยอะ ก็ไม่ได้ไอ้นี่นะทุกคน ก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ กินคู่กับข้าวนะผมจะกินคู่กับข้าวด้วย นี่ โอเคทุกคน โอ้ย กินกันเลยทุกคน มากินกันครับทุกคน นี่ทุกคนเลย เดี๋ยวผมกินดูก่อน ไอ้ด้วย แม็กกี้ อู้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 เหี้ยเหี้ยเค็ม กินคู่กับข้าวนะทุกคนไป กินกันเลย พอดีเลยทุกคน พอดีเลย กินเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกคน นี่ อืม อื้อหือใช้ได้ทุกคน โอ้ นี่อย่างนี้เลยทุกคนเนี่ย อืม โคตรยั่วแบบกินกับข้าวอ่ะทุกคนผมว่าผมว่าอิ่มนะ อืม อร่อย อืม เอ้ยทุกคนก็เป็นไงบ้างนะทุกคนกับคลิปนี้นะ ดูดิ ยี่สิบบาทแล้วเนี่ยทุกคน อร่อยจริง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องบูม NEWXR นะทุกคนก็ ผมห่างหายไปนานก็ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นไข้ไม่สบายด้วยแหละทุกคน <laughs> ก็ผู้ติดตามก็ขอบคุณผู้ติดตามมากนะครับทุกคนก็ผู้ติดตามก็จะ สามพัน ซับแล้วทุกคนก็ ช่วยกันติดตามมาหน่อยนะทุกคนก็ ขายร้อยซับทุกคนช่วยกันกดซับมาหน่อย อืม ไป อืม มา แซ่บๆอ่ะ นี่แหละ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ มีเนื้อนะทุกคนนี่ เนื้อหมูนะ กินกันนะทุกคน อืม โอ้ยโอ้ยเหี้ย อืม โอเค มีลูกชิ้นด้วยนะมึงเนี่ย โคตรคุ้มอ่ะทุกคนเออ คุ้มอ่ะ